นะครับวันนี้ผมจะมาฝึกมารยาทกันในเกม จี ที เอ นะฮะอันดับแรกเลยคือการข้ามถนนทางม้าลายนะฮะซึ่งพี่ลุกเออ คือเจ็บแท้ เอาโดนตำรวจยิง <laughs> คุณพระช่วยโดนรถชนแล้วยังโดนตำรวจยิงประเทศนี้มันเกิดอะไรขึ้นว่าจะมาฝึกมารยาท ชีวิต เพราะอย่างนี้แหละ ประเทศมันเลยไม่น่าอยู่ไม่มีมารยาทกันนะฮะคุณตำรวจครับ คันนั้นมันชนผมคันนี้ด้วย ชนหลายคันแล้วคันนี้ก็โอ้ ตายเลยสังคมเกมจะน่าอยู่ขึ้นครับเชื่อผมถ้าทุกคนมีมารยาทนานๆนานๆนานๆนี่มันทางม้าลายคุณจะมาชนผมอย่างนี้ไม่ได้ เข้าใจไหมครับโอ้ยโอ้โหไม่ไม่ฟังกันเลยทำไมการข้ามทางม้าลายมัน ยากเย็นขนาดนี้นั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว คุณครับ คุณจะชนผมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ คุณมาจอดขวางทางม้าลายแบบนี้ถูกปรับนะครับนั่นชูนิ้วด้วย หมิ่นประมาทแบบนี้ผิดกฎหมายมาตราสามร้อยเก้าสิบสาม อย่านะครับคุณทำนี้เดี๋ยวโดนจำคุกหกเดือนนะหรือทั้งจำทั้งปรับโอ๊ยโอ๊ยน่ะคุณโดนตัวผมแล้วถือว่าหายกัน วันนี้ยังตามอยู่อีกเหรอ โอ้ทำอย่างนี้มันไม่เท่เลยนะคุณครับ โอ้เท่อย่างไทยมันต้องมีมารยาทเอ้ย ต้องหัวทิ่ม เท่อย่างไทยมันต้องมีมารยาททำแบบนี้เดี๋ยวก็ประกวดมารยาทไม่ผ่านหรอกช่วงนี้เขายิ่งมีประกวดกันอยู่อย่างคุณจะนี่ก็ชนจังเลยหยุดเลยหยุดอ่าชี้นิ้วหยุดเลยนะครับโอเคมีมารยาทแล้วคนหนึ่งทางม้าลายนี่มันเดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นทางม้าลายอาถรรพ์หรือเปล่าครับข้ามทีไรมีเรื่องกับทุกคนบ้องหูแตก เดี๋ยว บ้องหูแทบแตกหยุด หยุดนะครับหยุดเถอะฮะ ทำแบบนี้คุณจะโดนจำคุกนะครับโอ้ยมันไม่สนใจอะไร มารยาทนะคุณมาเลยเอ้ยโอ้ย ไม่เท่เลยสงสัยไม่ใช่คนไทยมารยาทไม่มีคุณตำรวจครับคุณตำรวจ คนนั้นมันต่อยผมคนนั้นเดี๋ยวชี้ก่อนคนนั้นเอ้ย นั่งลงเลยการใช้รถใช้ถนนในเกมก็เหมือนกันนะฮะเราต้องถึงไฟแดงเราต้องหยุด ไฟเขียวก็โอเคเราไปได้นะครับการขับก็อาจจะยากนิดนึงนะการมีมารยาทในเกมนี้นะฮะโอ้โหการเข้าปั๊มน้ำมันอ่าคนเล่นเกมนี้อาจจะไม่ค่อยได้เข้าปั๊มน้ำมันเท่าไหร่นะฮะอ้าวชนอีกในแก๊สเอาแก๊สโซฮอล์ในเก้าสิบเอ็ดอยู่นี่ครับ โอเค เก้าสิบเอ็ดเต็มถังน้อง น้องอยู่ไหนเก้าสิบเอ็ดเต็มถังน้อง อ่าเดี๋ยวสักพักคงมาเติมให้นะฮะตอนนี้ก็ปิดเครื่องนะโทรศัพท์แล้วก็ดับเครื่อง รถด้วยนะครับ เอ๊ะทำไมมันนานจัง ไปไหนกันเนี่ยกดผิดโอ้มันกดอะไรบีบแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มนี้ไม่ใช่ ปุ่มไม่ได้นะมารยาทต้องดีครับเราต้องไม่โชว์นิ้วหรือมันเป็นปั๊มบริการตัวเองแน่ๆเลยต้องดึงไอ้นี่ออกมา ที่จริงในเกมก็ไม่ต้องเคร่งครัดขนาดนั้นก็ได้นะเอาแค่ชีวิตจริงแล้วกันนะมีมารยาทจะได้เท่อย่างไทยนะเท่ทั่วไทยใช้ธนชาติมีมารยาท กับคนขับรถเมล์นะครับแล้วก็ โอเควันนี้ผมขอจากลาไป อ๋อจะขึ้นมาเอาเดี๋ยวรถคืน อ๋ออยาก อ้าเอารถมาพอดี เจอปืนครับ